ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะจ๊ะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนขออภัยอย่างมากเลยนะครับ คลิปนี้ขอสักห้าไลค์นะฮะ เพราะว่าห้องผมก็ไม่ค่อยคุณภาพเท่าไหร่นะตอนแรกๆนะ เดี๋ยวผมจะพยายามให้มันดังให้ได้นะ เออ นะ นี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เราจะเราจะมาเล่นในแมป Last Pirate เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ floppa pirate เรียกผิดเฉยอะไรครับเนี่ย เพราะวันนี้ผมคนติด Last Pirate นะฮะ ก็เลยเรียกผิดนะ แล้วนี่คือผมแบบมาเพิ่งเพิ่งมาติดเอแมปแมปนี้นะ ดิผมฟาร์มจน เอ่อ mastery sword ผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสิบสามแหละ ความเดียวเองไม่ถึงวันนะฮะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้าชั่วโมง ไม่ถึง ไม่ถึงสามชั่วโมงละเออ นะ ก็ ประมาณผมถึงผมมาเปิดคลิปด้วยการรีด้วยการชมวิวที่โคตรจะสวยนะนี่ นะ วันนี้ผมมาทำอะไรตามคลิปที่ผมบอกเลยนะฮะ คลิปแรกนะ ที่ผมบอกว่าผมจะมา สอนหานะฮะสอนหาเออกระบองเอเนลนะ นี่กระบองนี้นะฮะ โอกาส drop น่าจะไม่ถึงห้าสิบน่าจะต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เออ น่าจะต่ำกว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่าน่าจะประมาณนั้นนะ กดกดไม่ได้ นะ ก็บอสจะเกิดตรงนี้นะ นี่ จะเกิดแถวนี้เลย เนี่ยบอสจะเกิดแถวๆนี้นะฮะ นี่แถวนี้เลย ที่ผมชี้อยู่นะ เอาวาดเป็น stickman ด้วยจะได้รู้ว่าเป็นบอส นี่ นี่ฮะ บอสจะเกิดแถวๆนี้เลย นี่ ตรงนี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดแถวๆนี้ นี่ จริงๆทำไมถึงไม่เกิด เพราะว่าผมตีไปแล้วนะ โอกาสเกิดไม่รู้ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะว่าจะเกิดกี่นาทีนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่บอสเกิดเลยแล้วกันนะ ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวตัดไปตอนที่เกิดเลยแล้วกันครับ มาไปเลยที่ผมก็เกิดนะครับ มันอาจจะมีเสียงหน่อยนะครับ เพราะว่าบ้านผมฝนตกนั่นเองนะ เพราะผมไปอัดตอนกลางคืนนะครับ นี่กี่โมงวะ นี่ครับประมาณ อ่าเขียนตรงนี้เลย ประมาณเอ่ออ่าที่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะฮะ ก็คือสองทุ่มปะสองทุ่มห้าสิบสี่และสามทุ่มนะฮะ นี่กันเลย นี่ครับบอสจะเกิดครับ ลักษณะบอสจะเป็นบอสเหมือน มันไม่ใช่เอเนลอะแต่มันน่าเป็นแอดมินหรือเปล่าอะ เออ นี่ครับ นี่นะ เดี๋ยวนี่ครับลักษณะบอส นี่ เอ้า อะไรวะ What the hell มี นี่ครับลักษณะบอส เป็นแบบนี้นะ ที่สังเกตง่ายๆคือถือโพ ถือโพแบบนี้นะ เดี๋ยวจะโซโล่โซโล่ให้ดูเลยนะกันนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเกือบตุยเลยนะกัน นะ แบบมา ไปเลย ครับ ตอนนี้มันน่าจะใกล้ตายแล้วแหละ ผมตีไปแค่แป๊บเดียว แป๊บเดียวแบบเป็นยิง แล้วเกือบตาย เกือบตาย มาเดี๋ยวลองโซโล่บอสตัวนี้ให้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะบอกนะบอสตัวนี้ให้เงินเอ่อห้าหมื่นนะคะห้าหมื่นตัวเยอะเลย เยอะมากนะไม่ต้องเยอะเลยนะ เยอะมาก เฮ้ยน่าจะใกล้ตายแล้วแหละ ตีหลายตีหลายรอบละ ต้อง ต้องตายแล้วนะ แต่เสียดายไม่มี ไม่มี เอ่อ ไม่มีนี่บอก นี่ฮะ มันจะ มันจะเขียนว่า เทเลฟุตเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะเป็นกระบองนะ เออ ได้แล้ว drop นี่นะฮะ เป็นแบบนี้เลย เป็นเทเลฟุตนะ เดี๋ยวผมจะ drop ให้ดูเลย D R O P drop ไงวะ D D R O P drop ไงอะ ต้อง D R O P ปะ What ทุกคน drop ไงวะ อืม
ที่มีฝนตก ซ่าเลย
ต้องอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ D R O P
ตกหนักมาก
เฮ้ย drop ไงอะ ไม่รู้เลย นี่ฮะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมบอกเลย อยากอยากจะ drop อยากจะแบบเอานี้ไปแจกคนในดิสว่ะ
ต้องตื่นแต่เช้า
โคตรเท่เลยอ่ะ โคตรเท่อ่ะ อยากได้ เอ้ย โคตรสวยนะ เอ้าก็คลิปนี้เพื่อไม่ให้เป็นความนานก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คามุยไป